สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ของผมนะครับ Sit อีกหนึ่งครั้ง วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ จะเป็นวิดีโอที่ผมทำในมุมของ Point of View ที่ผมติดกล้องไว้หน้ารถมอเตอร์ไซค์และอยากให้ทุกคนเห็นว่าลักษณะของการขับรถมอเตอร์ไซค์กลางคืนเนี่ย ใน Hanoi เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวิดีโอนี้ผมจะ ใช้ระยะเวลาในการวิ่งเนี่ย สักประมาณ ยี่สิบ นาที อาจจะยาวนิดนึง แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเกร็ดความรู้ให้สำหรับหลาย ๆ คนที่จะมาที่ Hanoi แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะเตือนครับ ถ้าเราไปไหนมาไหนเนี่ย ขับรถช่วงกลางวันครับ จะค่อนข้างโอเคกว่าขับรถช่วงเวลากลางคืน โชคดีนะครับที่ ผมอยู่ที่นี่มา สิบ ปี แล้วก็ผมใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของผมตอนนี้ก็คือไปทำไฟด้านหน้ามาใหม่ ดังนั้นเนี่ยไฟด้านหน้าจะค่อนข้างสว่างกว่าปกติ ซึ่งมันจะทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยในตอนกลางคืนที่ค่อนข้างเคลียร์กว่า มอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไป ซึ่งไฟมันจะไม่ค่อยสว่างครับ คือถนนที่เวียดนามเนี่ย บางช่วงก็จะมืด บางช่วงก็จะไฟเป็นไฟสลัวสลัวซึ่ง อาจะค่อนข้างที่จะ ทำให้ทัศนวิสัยของในการมองของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อย นะครับ ในวิดีโอที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็คือผมไป train ลูกค้าเสร็จ ซึ่งจะเป็นลูกค้าที่ผมจะ train เสร็จสักประมาณหนึ่งทุ่ม นะครับหนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะขับรถกลับไปที่ที่ทำงานอีกที่หนึ่ง ซึ่งก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการทำงานพรุ่งนี้ ลักษณะของถนนตรงนี้ครับจะเป็นถนนที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะเป็นถนนที่เขาสร้างมาใหม่ ถ้าให้พูดก็คือถนนตรงนี้มันจะเป็นถนนเส้นขนานที่ถ้าทุกคนมาจาก สนามบินน้อยใบ แล้วก็ทุกคนนั่งรถมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรถแท็กซี่เนี่ยเขาจะ ไปถนนสองเส้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเส้นไหน แต่ว่าถ้าทุกคนจะมาที่โอควอเตอร์เนี่ย เขาจะกลับมาที่เส้นนี้ แล้วก็เขาจะวิ่งตรงมา แล้วก็ถนนเส้นนี้มันจะเป็นถนนคู่ขนานครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวไปที่ถนนเส้นเดียวกันที่ รถแท็กซี่ หรือว่ารถบัสที่มาจากสนามบินนอยใบที่จะเข้าไปที่ตัวเมือง Hanoi เนี่ย เขาวิ่งกัน ก็คือมันจะเป็นถนนที่เขาเรียกว่าเป็นถนนเส้นเมนที่จะไปที่สนามบินนอยใบ นะครับ ตอนนี้ก็จอดติดไฟแดงครับ แต่ ทุกคนจะเห็นนะครับ ลักษณะของการจอดติดไฟแดงก็คือไฟแดงไฟแดงยังรันอยู่นะครับ ไฟแดงยังหยุดอยู่ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือคนที่เวียดนามนะครับ เวลาเขาขับรถเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะเหมือนกับว่าไปจอด ให้ใกล้ที่สุดหรือ ลักษณะบางคนถ้าเขาคิดว่า ปลอดภัยรถน้อยเขาก็จะผ่าไฟแดงไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีรถคันหนึ่งผ่าไฟแดงไปแล้วเนี่ยครับก็จะมีคันหนึ่งมาเลี้ยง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  เลี้ยงแล้วก็พอรถโล่งก็ไปอันนี้ก็จะไปอีกคันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้ถนนการขับรถที่ Hanoi จะต้องใช้ความระมัดระวังมากเพราะว่ามันจะมี คนก็ปกติครับเขาก็ยังเคารพกฎจราจรคนส่วนใหญ่นะครับแต่ก็จะมีคนส่วนน้อยที่เขาจะไม่เคารพกฎจราจรอีกหนึ่ง point ที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจในการขับรถที่ Hanoi นะครับเวลาที่เขาเปิดไฟแดงครับถ้าเขาเป็นสี่แยกเนี่ย เวลาที่มันเป็นไฟเขียวเนี่ยเขาจะเปิดไฟเขียวสองทางแต่ไฟเขียวสองทางเนี่ยก็คือ ทางรถที่วิ่งทางตรงกับรถที่วิ่งทางเลี้ยวเนี่ยจะไปได้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยรถมันก็จะมามันก็จะมากักกันอยู่ตรงบริเวณตรงกลางสำหรับรถที่จะเลี้ยวนะครับก็คือจะไปกักรถทางตรงดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดซึ่ง อย่างที่ทุกคนเคยเห็นภาพในหลายๆคนที่เขาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้ดูมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับตอนนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับตอนนี้จะเป็นทางที่ผมจะตัดเข้าไปที่ถนนเส้นเมนซึ่งซึ่งจะเป็นถนนที่เส้นหลักที่ทุกคนที่มาจากสนามบินนอยบายจะใช้เข้าไปที่ ตัวเมือง Hanoi นะครับแล้วก็ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยครับผมก็จะเข้าไปที่วงวงเวียนละ หลังจากนั้นเนี่ยวงเวียนก็จะไม่มีสัญญาณไฟปกติครับวงเวียนไม่มีสัญญาณไฟแต่ว่าลักษณะของวงเวียนทุกคนจะเห็นนะครับถนนจะค่อนข้างมืดแต่นี้เนี่ยถ้าไฟเราไม่สว่างมากเนี่ยทัศนวิสัยของเราจะค่อนข้างแคบ บางช่วงเขาก็จะมีไฟบางช่วงไฟเขาก็จะน้อยนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ครับจะเป็นถนนเส้นที่จะเป็นเส้นเมนที่มาจากสนามบินนอยไบดังนั้นเนี่ยถนนเส้นนี้มันจะเป็นถนนที่ อ่าทุกคนจะค่อนข้างใช้ความเร็วผมก็พยายามเริ่มค่อนข้างใช้ความเร็วแล้วแต่ความเร็วในที่นี้ก็คือประมาณสักห้าสิบหกสิบประมาณนั้นแหละครับก็คืออยู่ในลักษณะวิสัยที่ควบคุมแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าถ้าเราเร็วกว่านั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่า คนเวียดนามเขาจะทำอะไรบ้างดังนั้นเนี่ยเวลาเราขับรถเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงมันก็เนี่ยครับจะเป็นถนนเส้นหลักเพราะถนนเส้นหลักเนี่ย ลักษณะสภาพถนนจะค่อนข้างดูดี นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างจะค่อนข้างโอเค นะครับ แล้วก็ทุกคนได้ขับไปทุกคนจะเห็นไหมครับปกติแล้วเนี่ยถนนที่เวียดนามเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองเลน ปกตินะครับปกติทั่วไปจะแบ่งเป็นสองเลนเลนหนึ่งจะเป็นเลนมอไซค์อีกเลนหนึ่งก็จะเป็นเลนรถยนต์ซึ่งมันจะเป็นสองเลนหลักๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ย ถามว่าเขาบังคับให้วิ่งตามเลนไหมถ้าไม่มีสัญญาณป้ายก็คือทุกคนสามารถไปได้ทุกเลน นะครับแต่ลักษณะของ อ่ารถยนต์ที่เวียดนามครับก็คือเหมือนกับว่าเขาจะพยายามขับเลนซ้าย สุดแต่ว่าเวลาที่เขาจะเลี้ยวขวาเนี่ยก็คือเขาจะเลี้ยวจากเลนซ้ายตัดเข้ามาเลยนะครับเขาจะไม่เขาจะไม่พยายามชะลอเข้าทางด้านขวาเหมือนบ้านเราค่อยๆเลาะเข้าแล้วก็เลี้ยวไม่ครับเขาจะตัดจากเลนที่เขาวิ่งแล้วก็ตัดเข้าไปเลยนั่นคือลักษณะของการขับรถผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ากฎหมายเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถนนเส้นเนี้ยครับมันจะเป็นถนนที่ต่อที่จะไปที่สนามบินนอยใบใช่ไหมครับที่จะกลับมาเข้าตัวเมืองซึ่งถนนเส้นหลักที่ทุกคนจะต้องลงมาก็คือถนนเส้นนี้เขาจะเรียกว่าถนนหลางครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาเวียดนามเขาจะเรียกว่าเดืองหลาง เดืองก็คือถนนนะครับก็คือเราจะลงไปที่ถนนเดืองหลางเนี่ยพอถนนเดืองหลางเนี่ยสภาพของการจราจรหรือสภาพของพื้นถนนเนี่ยจะเปลี่ยนละ เพราะว่ามันจะไม่ใช่เส้นที่ที่ ที่จะเป็นเส้นเมนละก็มันมันก็จะเป็นเส้นเมนแหละครับแต่ว่า มันจะเป็นถนนเส้นที่มันไม่ใช่เส้นใหม่ละ นะครับก็คือตอนนี้ผมจะเริ่มขับลงจาก ทาง ยกระดับแหละแล้วก็จะลงไปข้างล่างนะครับก็ทุกคนก็จะเห็นว่ารถจะค่อนข้างติด เล็กน้อยแหละ รถก็จะเริ่มชะลอตัวแล้วนี่ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยครับเราก็จะขับค่อยๆขับลงไปแล้ว ลักษณะก็คือจำนวนรถก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว ผมก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับความเร็วผมก็จะค่อยลดลงเพราะว่าข้างหน้ามันเนี่ยมันจะมีสี่แยกไฟแดง นะครับนี่ก็คือถนนที่เขาเรียกว่าเดืองหลางทุกคนก็จะเห็นว่าถนนนี่ใหญ่มากเลยถนนมีประมาณสัก สี่ห้า เลนนะครับแต่ว่า สี่ห้า เลนเนี่ยถามว่าพอไหมไม่พอที่ผมโยกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถนนมันมีท่อระบายน้ำซึ่งท่อระบายน้ำค่อนข้างลึกแล้วก็ถนนค่อนข้างที่จะปะเยอะเห็นไหมครับรถถ้าเขาจะปาดเขาก็จะปาดเขาจะเลี้ยวเขาก็จะเลี้ยวคนที่จะเลี้ยวตัดเข้ามาทางด้านขวานะครับเขาจะไม่มองอะไรทั้งสิ้นครับ เขาเขาเขานี่จะตัดเราก็เขาก็ตัดเราดังนั้นเราก็ต้อง ชะลอแล้วก็พยายามแซงเข้าไป นะครับถนนก็จะค่อนข้างรถจะเริ่มเยอะแล้วจากถนนเส้นเมนเพราะว่ามันจะมีถนนจากสายอื่นเนี่ยเข้ามารวมด้วยรถก็จะเริ่มช้าลงเราเราจะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้มากครับเวลาเราขับรถที่ Hanoi นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่ไม่เคยมา Hanoi แล้ว ต้องการที่จะเหมือนกับว่า ตาม Google Map Google Map ถือว่าเป็นแผนที่ที่ใช้ได้ดีที่ Hanoi นะครับที่เวียดนามเราสามารถขับตามไปได้เลยครับ อ่าเขาไม่พาเราลงแน่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาผมขับรถเนี่ยผมก็พยายามจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเพราะว่าถนนมัน มันไม่ได้เรียบครับมันมันไม่ได้เรียบดังนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคน Hanoi เขาถึงไม่ใช้ความเร็วกันมาก นะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยถนนมันจะเป็นมันจะเป็นรอยปะเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำมีท่อ ระบายน้ำอะไรประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นลักษณะของสภาพถนนเขา แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นก็คือพอเวลาเราขับรถไปนะครับ มันก็จะมีเนี่ยสี่แยกไฟแดงก็จะมีรถมาจอดอเพื่อจะ เพื่อจะเหมือนกับว่าชิงจังหวะที่จะที่จะไป นะครับนั่นคือลักษณะของการขับรถปกติของคนที่เวียดนามที่นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นไหมครับรถ รถยนต์เนี่ยเขาก็จะไม่รักษาเลนเขาก็จะปาดซ้ายปาดขวาบางทีที่เห็นข้างหน้าครับรถสีดำๆข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้เขาขับคล่อมเลนนะครับแล้วเขาก็แทรกแท็กซี่ไปปาดข้างหน้าแท็กซี่แท็กซี่ก็พยายามจะปาด ปาดอีกคันหนึ่งซึ่งจะเข้าไปอีกเลนหนึ่งแท็กซี่ก็พยายามจะขับคล่อมเลนคือ คือ คนที่เวียดนามเขาเขาจะขับรถค่อนข้างเบียดกัน นะครับไม่ไม่แน่ใจว่า เลนนะครับที่เขาที่ตำรวจตีไว้หรือสำนักงานจราจรตีไว้เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับดังนั้นเนี่ยการขับรถที่เวียดนามเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างใช้เซนส์และความคุ้นเคยนิดนึงซึ่งผมอยู่ที่เวียดนามมาสิบปีผมค่อนข้างที่จะคุ้นเคยตอนแรกๆที่ผมมาอยู่ที่เวียดนามเนี่ยก็คือ ผมใช้จักรยานไฟฟ้านะครับไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์แต่ว่าพอลักษณะของการทำงานเปลี่ยนผมต้องเดินทางมากขึ้นผมก็จะมาใช้มอเตอร์ไซค์แทนนะครับเห็นไหมครับ แทรกเข้ามาก็คือปาดเข้ามาข้างหน้าเลยถ้าเราขับเร็วก็คือชน ดังนั้นเนี่ยเวลามาขับรถที่เวียดนามต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับมันมันไม่ได้อันตรายมากมันไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ใช้ความระมัดระวัง ช่วงนี้ก็จะเป็นถนนที่ที่จะเป็นเส้นหลักอยู่นะครับแต่ว่ามันมันจะไม่ใช่ถนนใหม่ดังนั้นเนี่ยถนนมันก็จะใหญ่เห็นไหมครับ อ่าก็จะมีรถมาจอดออกันนี่ผมโชคดีนะครับที่ขับมาแล้วเจอไฟเขียว พอดีนะครับเราก็ไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะจอดติดนะครับ เนี่ยครับถนนก็จะเป็นถนนประมาณนี้ครับขรุขระเล็กน้อย นะครับ แต่ลักษณะของสภาพถนนที่นี่ครับที่ที่ผมถือว่าดีก็คือเหมือนกับว่าทุกคนจะเห็นไหมครับตามเกาะกลางถนนหรือว่าตามข้างถนนเนี่ยเขาจะมีต้นไม้ ซึ่งต้นไม้เนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่แดดออกมันก็จะช่วยเป็นร่มเงาบังนะครับให้เราแล้วก็ ความสดชื่นนะครับเวลาเราขับรถแล้วมีต้นไม้ซึ่ง ในบ้านเราเนี่ยอาอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าเรามีต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้เล็กๆส่วนบ้านเขาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ที่เวียดนามก็พัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับ ก็จะมีตึกสูงๆเป็นที่พักอาศัยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าประชากรเขาเยอะ นะครับเนี่ยครับก็จะเห็นว่า คนเวียดนามก็จะใช้มอเตอร์ไซค์กันซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามัน การเดินทางมันค่อนข้างสะดวกถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์นะครับตำรวจเขาก็จะบังคับให้เรา อ่าบังคับให้ทุกคนนะครับใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าหมวกกันน็อกที่เวียดนามจะไม่ใช่หมวกกันน็อกที่ที่มีมาตรฐานก็คือเป็นหมวกกันน็อกเหมือนไว้กับว่า เป็นกึ่งกึ่งแฟชั่นไว้สำหรับการตำรวจเท่านั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุมาก็จะป้องกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แล้วเนี่ยครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าบ้านเมืองเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะไหมก็พัฒนาขึ้นมาเยอะเนี่ยครับอันนี้คือรถผ่าไฟแดงมานะครับที่ตัดมาข้างหน้าเราเป็นอ่าเป็น Delivery นะครับแบรนด์ B แล้วก็เป็นอ่า Shopee Food <laughs> นะครับเนี่ยครับเป็นเรื่องปกติของการการขับรถที่เวียดนามที่ที่เราจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย จะผ่าไฟแดงเพราะว่า แต่ว่ารถยนต์จะน้อยนะครับเพราะว่า รถยนต์เขาจะกลัวเรื่องของตำรวจจับเพราะว่าเวลาเขาโดนค่าปรับเนี่ยเขาจะโดนสูงกว่าแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสามารถ นิดๆหน่อยๆเสียตังค์เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ จะสิ้นสุดถนนที่ที่เดืองหลางนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยว ซ้ายไปที่ถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งจะเป็นทางกลับไปที่อีกออฟฟิศหนึ่งซึ่งทุกคนจะเห็นเลยครับว่าลักษณะของสภาพไฟแล้วก็ลักษณะของสภาพถนนเวลาเราเปลี่ยนถนนจากถนนที่ค่อนข้างจะเป็นเส้นเมนมาเป็นเป็นถนนที่ค่อนข้างเป็นเส้นรองเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มีไฟหน้าที่ค่อนข้างสว่าง ถามว่าเราจะเห็นอะไรไหมถนนค่อนข้างมืดนะครับ ไฟส่องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมาก นะครับแล้วก็ ถามว่ามันดูอันตรายดูเปลี่ยวไหมไม่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนที่ไม่มีรถแต่ว่ามันก็ มันก็จะทัศนวิสัยในการมองมันก็จะน้อยเพราะว่า แสงไฟหรืออะไรพวกนี้มันก็จะน้อยนะครับอันนี้จะเป็นอีกถนนเส้นหนึ่งที่ที่ผมจะตัดเข้าไปกับที่ทำงาน นะครับ นะครับถ้าไฟหน้ารถไม่สว่าง ทัศนวิสัยในการมองก็จะแย่ ดังนั้นเนี่ย เราก็อาจจะลำบากโดยเฉพาะเส้นทางที่เราไม่คุ้นชิน นะครับ นะครับเราก็มาจอดรอไฟสัญญาณไฟแต่ทุกทุกคนจะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเห็นภาพบางสิ่งบางอย่างครับก็คือเวลาจอดรอสัญญาณไฟเนี่ยครับพอรถเริ่มน้อย เขาก็จะเริ่มออกตัวไปละเขาจะไม่รอสัญญาณไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากมาอยู่ข้างหน้านั่นแสดงนั่นแสดงให้เห็นว่าเวลาที่รถติดครับคนเวียดนามเนี่ยจะพยายามแทรกขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเพราะว่า ถ้าเขามีจังหวะ ช่วงที่ยังติดไฟแดงเขาก็จะไป นะครับเนี่ยไฟแดง เขามองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเขาก็ถ่ายไปเขาก็ถ่ายไปไปได้เขาก็ไปครับ ก็คือเขาจะไม่รอไฟแดงซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่า ก็ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เขาจะไปได้ครับเพื่อผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อเหตุผลอะไร เนี่ยครับพอไฟเขียวเราก็ไปทางนั้นก็ยังไม่หยุดเห็นไหมครับมันก็จะทำให้เกิดภาพ ภาพที่ทุกคนเห็นว่าการจราจรมันวิ่งวุ่นวิ่งวุ่นโดยที่ไม่ไม่แคร์สัญญาณจราจร ลักษณะวิสัยของคนเวียดนามครับถ้าเกิดไฟแดงเนี่ยลงมาสักประมาณสี่วิเนี่ยเขาจะเริ่มออกตัวแล้วครับเขาจะไม่รอ ถ้าเราจอดรอเนี่ยเขาจะบีบแตรใส่เรา เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำ นะครับแต่ว่าส่วนผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยพยายามทำอย่างนั้นก็คือเหมือนกับว่า อ่าเราก็รอนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะมาอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นไถหาเส้นนี้จะเป็นเส้นของเป็นพวกเทคโนโลยีและไอทีซึ่งถนนเส้นนี้ ทุกร้านที่อยู่ประมาณเนี้ยจะเป็น ร้านเกี่ยวกับพวก ไอ ที แล้วก็คอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มก็เริ่มกระจายตัวไปที่อื่นบ้างแล้ว นะครับไถหาก็จะเป็นถนนแคบครับสองเลน แล้วก็การจราจรค่อนข้างคับคั่งถ้าเป็นในช่วง rush hour แต่ตอนนี้ก็คือก็คือดึกแล้ว ก็ประมาณสักสองทุ่มรถก็จะน้อยลง นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเห็นที่เวียดนามก็คือลักษณะของการจอดรถนะครับ คนเวียดนามถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะจอดบนฟุตบาท ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยจะต้องจอดในที่ที่ที่เขาอนุญาตให้จอด แล้วก็มี คนรปภครับ มาคอยเช็คแล้วก็เก็บค่าจอดรถ ดังนั้นเนี่ยการมีรถยนต์ที่เวียดนามก็คือค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าปกติ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นของถนนไถหานะครับ เป็นถนนที่รวบรวมเกี่ยวกับพวกของร้าน โทรศัพท์ ร้านคอมพิวเตอร์ ใหญ่ๆ ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงต้นถนนเพิ่งมีโรงแรมโนโวเทลเปิดใหม่นะครับ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เป็นโนโวเทล Hanoi นะครับ เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ตรงเนี้ยครับโนโวเทลไถหา นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สวยของคนที่เวียดนามนะครับ ก็คือ ทุกๆสะพานของเขาครับ มันจะมีมันจะมีไฟ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเรามองแล้วสวย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามนะครับ ถ้าเป็นสะพานปกตินะครับ ที่ไม่ใช่ทางด่วน มอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นได้ครับ รถยนต์ก็สามารถขึ้นได้ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะแบ่งเลนที่เป็นเลนรถยนต์แล้วก็เลนมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็คือจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับ ที่ที่จะเริ่มเป็นเส้นรองลงมาแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าไฟส่องสว่างก็จะน้อย ที่เราเห็นสว่างสว่างเนี่ยมันไม่ใช่จากไฟส่องถนนนะครับ มันมาจากร้านค้าที่เขาขายของ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนขายเสื้อผ้าแฟชั่น ของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่ที่เขาจะมาซื้อเสื้อผ้ากันที่นี่ ซึ่งปกติเนี่ยร้านทุกร้านเนี่ยเขาก็จะเต็มที่กับการ กับการจัดแสงสีมาก ดังนั้นเนี่ยแสงสีที่ร้านเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยให้ถนนสว่างขึ้น แต่ด้วยไฟของรัฐบาลที่เขาส่องส่องมาที่ถนนเนี่ยมันจะไม่ให้ความสว่างมากสักเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้ที่ผมจะกลับไปถึงที่ ที่ทำงานอีกที่นึงแล้ว ซึ่ง ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ การเดินทางก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้มาก นี่ก็จะเป็น จุดติดไฟแดงเห็นไหมครับ ก็จะมีซ้อนสามบ้าง ที่ผมเห็นเยอะสุดก็คือซ้อนหกที่เวียดนามนะครับ เราก็เริ่มออกตัวไปใหม่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานที่มันจะเป็นสะพาน สะพานนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ ปกติเนี่ยถ้าจะเป็นสะพานข้ามโค้งเนี่ย มันก็คือจะเป็นสะพานที่ขึ้นแล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่ง แต่นี่เป็นสะพานโค้งครับ ซึ่งจะไปลงเหมือนกับว่าถ้าเราติดอยู่สี่แยกเนี่ย เราจะเลี้ยวขวา <laughs> เราจะเลี้ยวซ้ายขอโทษทีครับ เพราะว่าติดที่เมืองไทย ที่เวียดนามเราจะขับรถเลน เลน เลน อ่า ขวามือนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสะพานที่มันจะโค้ง ซึ่งเหมือนกับว่าถ้าเราติดไฟแดงก็คือ เราจอดติดไฟแดงแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย <laughs> ก็ ก็เป็น เป็นไอเดียของการทำสะพานที่ค่อนข้างแปลกนิดนึง นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่มาเนี่ย ก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีสะพานก็ได้ครับ ก็คือวิ่งมาแล้วก็ แล้วก็เลี้ยวขวาผ่านตลอดเลยก็ได้ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ ที่เวียดนามเนี่ย ทุกครั้งที่เราติดไฟแดงครับ ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ที่เหมือนกับว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่านตลอดไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าจอดติดไฟแดงยังไงเราก็ต้องจอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวไปเนี่ย ถ้าตำรวจดักอยู่ก็คือเราจะโดนดักเลย เขาจะ ถ้าเขาต้องการ ถ้าเขาอนุญาตให้ อ่าผ่านตลอดได้เนี่ย เขาจะมีป้าย ซึ่งป้ายจะเป็นภาษาเวียดนาม ซึ่งบางทีคนต่างชาติเขาก็จะไม่รู้เรื่องนะครับ ซึ่งผมก็เคยครับ ผมไปผมก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาว่า อ่า ขอโทษผม ผมไม่รู้เรื่องตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะใกล้ถึงแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง เราก็จะตัดไปที่ถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ลงอุโมงค์ ซึ่งพอลงอุโมงค์เนี่ย มันก็จะเป็นทาง ทางเข้าไปที่ ที่ทำงานผม ซึ่งจะอยู่หลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีที่เขาชื่อว่าแบ็กไมล์ นะครับ ที่ทำงานผม ที่ทำงานประจำผมจะอยู่ที่นั่น ที่ ที่ผมเปิดบริษัทเป็นบริษัทที่ปรึกษาฟิตเนสอยู่นะครับ เขาก็จะเดินตัดกันถนนก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า เริ่มค่อยๆวุ่นวาย นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ามาในตัวเมืองมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือถนนเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ตัวเมือง นะครับ เราก็จะขับลงอุโมงค์ไปแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปถึงที่ทำงาน ช่วงนี้ก็จะทำความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นทางลงอุโมงค์ ทุกคนจะเห็นว่าเวลาลงอุโมงค์เนี่ย เขาค่อนข้างสร้างอุโมงค์ค่อนข้างดีนะครับ ข้างอุโมงค์ค่อนข้างดี แล้วก็ ทุกคนจะเห็นว่า เส้นทางของเขาครับ มันจะ เขาก็พยายามปลูกต้นไม้ให้เยอะนะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากบ้านเรา ดังนั้นเนี่ย ถนนของเขาค่อนข้างที่จะร่มรื่นกว่า นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ ต่อไปอีกถนนอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งมันพอลงอุโมงค์เนี่ย มันก็จะใกล้กับที่ทำงานของผมแหละ นะครับ ซึ่งจะเป็นใกล้ๆกับโอควอเตอร์ ครับ นะครับ ลักษณะของถนน ของที่เวียดนาม ถามว่า อันตรายเลยไหม ผมว่า ถ้าเราเข้าใจนะครับ มันก็จะไม่ได้อันตรายหรือน่ากลัวอย่างที่หลายๆคนมา เพราะว่าผมอยู่ที่นี่มาช่วงแรกๆ ผมก็ว่าปกตินะครับ ผมว่าไม่น่ากลัวมากในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจในมุมมองของคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าน่ากลัว นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปตรงซอยข้างหน้า ซึ่งมันจะเป็นซอยที่จะทำให้ผมเข้าไปในที่ทำงาน อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ ก็คือถนนที่เวียดนามเนี่ย ซอกซอยเขาจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ บางทีเนี่ยเราอาจจะหลงได้กับซอกซอย หรือบางที Google บอกเนี่ยเราก็ ไปตาม Google ครับ ไม่มีทางหลง เพราะว่าถ้าเรา search กับรถยนต์เนี่ย รถยนต์จะไปอีกทางหนึ่ง แต่ถ้า search กับอ่าการไปอ่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย มันจะไปอีกทางหนึ่งเนี่ยครับ นี่ก็คือถนนที่เลี้ยวเข้าไป ถนนก็จะค่อนข้างมืดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นถนน เส้นเล็กๆแล้วเนี่ยครับ ค่อนข้างมืดแล้ว ก็ต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา หลบหลุมนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยช่วงล่างอาจจะพังได้ แล้วก็เลี้ยวเข้ามา มันจะเป็นเหมือนกับว่าซอยเล็กๆอะครับ เพื่อจะตัดเข้าไป อันเนี้ยเห็นนะครับ เขามาเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ไม่มองอะไรทั้งนั้นครับ เราก็ต้องใช้ความสามารถในการในการ ทำให้ตัวเองตื่นตัวตลอด แล้วก็ เราก็พยายามหลบเขา นะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าไปในซอกเล็กๆเนี่ยครับ จะเป็นถนนของเวียดนาม ถนนเวียดนามจะมีซอกมีหลืบเยอะมากนะครับ แล้วก็จะเป็นซอกหลืบของที่อยู่อาศัยครับ บ้านเขาจะค่อนข้างปลูกติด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 กัน แล้วก็ผมจะกลับมาถึงที่ทำงานแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ผมสามารถแชร์ลิงก์ได้กับ YouTube กับเวียดนาม เดี๋ยวผมจะแชร์ใหม่ ขอบคุณครับ